เฮ้ย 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 โอ๊ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย
ช่วยด้วย
ป้า
ช่วยป้าด้วยมีคนจะฆ่าป้า
ฮะ ใครจะฆ่าป้า เฮ้ย เออเออเออจ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยเอาโลงไปซ่อนก่อนเร็วเข้าเร็วเร็ว
เออจ้าจ้าจ้า
แล้วถ้ามีใครถามถามหาโลงอ่ะให้บอกว่าไม่เจอนะเร็ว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 
จ้า นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ย โอ้ย
ไปเร็ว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 
โอ้ย โอ้
นี่คุณ คุณเห็นโลงศพร่วงลงมาแถวนี้บ้างไหม
เออ ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
โห คุณแม่
ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่แอน ฉันว่าพวกเราขับรถย้อนไปดูตามทางดีกว่าค่ะ โลงศพคุณแม่อาจจะตกอยู่ระหว่างทางก็ได้นะคะ
ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะ ไป
ได้ได้พี่
ไป รีบไป
ป้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะป้าแล้วคนพวกนั้นเป็นใครทำไมป้าถึงบอกว่ามีคนพยายามฆ่าป้า
สองคนน่ะเป็นลูกป้าและอีกคนหนึ่งอ่ะก็เป็นสะใภ้ของป้าเอง แล้วก่อนที่ป้าจะมานอนอยู่ในโรงเนี่ยลูกสะใภ้ของป้าน่ะเอาเค้กไปให้ป้ากิน แล้วหลังจากนั้นน่ะ ป้าก็ไม่รู้สึกตัว แต่มารู้อีกทีหนึ่งอ่ะก็อยู่ในโรงนี่แหละ
คุณแม่คะ ขนมเค้กค่ะ
อือหือน่ากินจัง
น่ากินก็กินให้หมดนะคะคุณแม่ เค้กเนี่ยหนูทำเองกับมือเลยนะคะ
แบบนี้แม่ต้องกินให้หมดแล้วล่ะ
อ๋อ นี่ป้าสงสัยว่าลูกสะใภ้ของป้าตั้งใจจะฆ่าป้า แล้วก็ดันไม่ตายใช่ปะ
ใช่
แล้วแบบนี้ ป้าจะเอาไงต่ออะ
ป้าจะไปพาตำรวจไปจับนางลูกสะใภ้คนนั้นเข้าคุกเลย
เออป้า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 ไปหาตำรวจเหรอ ป้าไปคนเดียวได้ปะคือฉันไม่ค่อยเป็นมิตรกับตำรวจอะ
แล้วนั่นรถเข็นใครอ่ะ
ของฉันเองอะป้า
หนูก็ไม่ได้พิการนี่ทำไมหนูต้องนั่งรถเข็นล่ะ
ป้า มันเป็นกลยุทธ์ในการหาเงินอะถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะเอาเงินจากไหนอะ
แบบนี้หนูก็หลอกลวงคนอื่นนะสิ ถึงว่าไม่ยอมไปหาตำรวจกับป้าเลยอะ
แหมป้า มันจำเป็นน่ะ คือฉันมีลูกที่ต้องดูแล อะไรที่มันทำแล้วได้เงินน่ะ ก็ต้องยอมหมดแหละ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ หนูช่วยป้า เดี๋ยวป้าจะให้เงินเป็นค่าจ้างหนูเอาไหม
เอ่อ เอาก็ได้จ้ะ แต่ ป้าสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าป้าเนี่ยจะไม่เอาเรื่องที่ฉันแกล้งพิการไปบอกตำรวจอะ
ได้ได้
จนป่านนี้แล้ว ทำไมตำรวจไม่มาแจ้งข่าวสักทีเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะครับพี่แอน ตำรวจเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเจอโลงศพแม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะรีบติดต่อมาทันทีเลยครับ
จะให้พี่ใจเย็นได้ไงอะ โลงศพแม่หายไปอะหายไปไหนก็ไม่รู้ ถามใครก็ไม่มีใครเห็นสักคน
มีใครมากดออดหน้าบ้าน หรือว่าจะเป็นตำรวจมาแจ้งข่าวคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปดูเองครับ
ขอให้ตำรวจเจอศพแม่ทีเถอะ
สวัสดีครับ
คุณตำรวจคะ เจอศพแม่ฉันแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เจอเลยครับ
เอ้า ฉันก็นึกว่าคุณตำรวจมาแจ้งข่าวว่าเจอศพแม่ฉันแล้วซะอีก
ศพน่ะไม่เจอหรอกครับ แต่เจอแม่คุณตัวเป็นๆต่างหาก
ฮะ
ฮะ หมายความว่าไงคะคุณตำรวจ
เอ๊ะ
เฮ้ย
คุณตำรวจจับฉันทำไมคะ ปล่อยฉันนะคะคุณตำรวจ
ก็จับข้อหาพยายามฆ่าไง
คุณแม่
คุณแม่
ฉันไปตรวจร่างกายมาแล้ว หมอบอกว่าฉันได้รับยานอนหลับเกินขนาดจนหัวใจล้มเหลว แล้วยานอนหลับก็มาจากเค้กของแกที่แกเอามาให้ฉันกิน แถมแกยังบอกว่าเค้กนั้นแกทำด้วยมือของแกเอง แต่โชคดีที่ฉันยังไม่หมดบุญเลยฟื้นขึ้นมาจากความตายได้
คุณแม่คะเค้กนั่นไม่ใช่ของฉันนะคะแต่เป็นของพี่แอนต่างหาก พี่แอนเขาเอาเค้กมาให้ฉันแล้วบอกให้ฉันเอาเค้กมาเสิร์ฟให้คุณแม่ค่ะ
ฝัน เดี๋ยวเธอเนี่ยเอาเค้กไปเสิร์ฟคุณแม่นะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอเป็นคนทำเอง
ทำไมคะพี่แอน
เอา พี่อยากช่วยให้เธอเนี่ยเอาใจคุณแม่เยอะๆไง ช่วงเนี้ยคุณแม่ยิ่งเห่อหลานอยู่ ถ้าเกิดว่าเธอเอาเค้กไปเสิร์ฟคุณแม่ใช่ไหม คุณแม่เนี่ยจะได้ยกสมบัติให้เธอกับลูกเธอเร็วๆไง
ได้ค่ะพี่แอนเดี๋ยวหนูเอาไปเสิร์ฟให้คุณแม่เองค่ะ
ไม่จริงอ่ะ แกใส่ร้ายฉัน แกใส่ร้ายฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ฉันพูดจริงนะคะ ถ้าไม่เชื่อคุณแม่เอากล้องวงจรปิดของบ้านอะมาเปิดดูก็ได้ค่ะ ว่าพี่แอนเอาเค้กมาให้ฉันจริงๆนะคะ
เฮ้ย ใช่จริงด้วย พี่แอนเป็นคนเอาเค้กให้ฝันครับ พี่แอน พี่แอนทำแบบนี้ทำไมอ่ะ นั่นแม่นะพี่
นี่แกทำจริงๆเหรอแอน แกทำอย่างนี้ได้ยังไง นี่แม่นะ แม่
โถ่เว้ย เออ ฉันทำเองแหละ ฉันทำเอง
ทำทำไม ฮะแอนทำทำไม
เพราะแม่ไง ถ้าเกิดว่าแม่ไม่รักดีมากกว่าเนี่ย ฉันก็ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก
ดีใจจังแม่จะได้อุ้มหลานแล้วแบบนี้ต้อง
แบบนี้ต้องเตรียมของขวัญรับขวัญหลานแล้วไหมครับคุณแม่
งั้นเอาอย่างนี้ เพื่อเป็นของขวัญที่แกมีหลานให้แม่ แม่จะยกบ้านหลังนี้และบริษัทให้แกกับเมีย
อะไรกันคะคุณแม่ หนูเป็นลูกคนโตนะคะ ทำไมคุณแม่ถึงยกบ้านกับบริษัทให้ดีมล่ะ ทำไมถึงไม่เป็นหนูอ่ะ
แอน แกก็ได้ร้านเพชรไปแล้วแกจะเอาอะไรอีกบริษัทเนี่ยให้ดีมันมันบริหารได้ดีกว่าแกอีก ให้ดีมันดูแลนั่นแหละดีแล้ว นี่แกอยากได้สมบัติมากถึงวางแผนกำจัดแม่เลยเหรอแอน แกทำได้ยังไง แม่น่ะรักลูกทั้งสองคนเท่ากัน ที่แม่ยกบ้านและบริษัทให้ตาดีมอ่ะ เพราะตาดีมมันเป็นผู้ชายมันบริหารได้ดีกว่าแกก็แค่นั้นเอง ส่วนแกน่ะก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำหลายอย่าง แม่ไม่คิดเลยว่าแกจะไม่พอใจแม่ถึงก็วางยาแม่เลยเหรอแอน
คุณตำรวจคะ เอาตัวฉันไปเลยค่ะ ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ แล้วฉันก็จะไม่ขอให้แม่ยกโทษให้ฉันด้วย เพราะสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันผิดจริงๆ
เดี๋ยวแอน แม่ผิดเอง ที่แม่ทำให้แกเข้าใจผิด ว่ารักตาดีมากกว่าแก แม่จะไม่ถือโทษโกรธแก ถึงความผิดของแกมันจะเกินให้อภัยก็ตาม
ไปครับ ไป
อ่ะ ป้าให้ เป็นค่าตอบแทนที่หนูช่วยป้า ป้าบอกตรงเลยนะถ้าป้าไม่ได้หนูนะป้าอาจจะตายไปแล้วจริงๆก็ได้
โอ้โหป้าทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะหนูคิดว่าป้าจะให้หนูแค่พันสองพันอ่ะ นี่มัน เป็นแสนเลยนะป้าเออเยอะขนาดเนี้ยหนูรับไว้ไม่ได้หรอกป้า
ไหนบอกว่ามีลูกต้องดูแลไง รับไปเถอะ เงินก้อนนี้ เอาไปลงทุนเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ยังได้ ดีกว่าไปโกหกคนอื่นว่าหนูพิการ เพื่อหลอกเอาเงินเขาเพราะความสงสาร ทำมาหากินสุจริตน่ะยังไงก็รุ่งกว่า ลูกหนูน่ะ จะได้ภูมิใจที่มีแม่เป็นตัวอย่างที่ดีไง
อืม ที่ป้าพูดก็ถูกอะค่ะ ขอบคุณป้ามากเลยนะคะที่เตือนสติหนูอะ